สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำกระดาษรายงาน Sanrio เอาเป็นว่าเรียกได้ว่าเป็นปี 2022 มารีวิวแล้วกันนะคะ เพราะเบสไม่แน่ใจว่าคอลเลกชันไหนเนี่ยออกก่อนหลัง เนื่องจากว่าเบสเนี่ยหยุดซื้อกระดาษรายงาน Sanrio แล้วก็สมุด Sanrio มาเป็นเวลาแบบเกือบจะ 3 ปีได้แล้วนะคะ เหตุผลที่เบสหยุดซื้อเนี่ยก็สาเหตุหนึ่งก็คือมาจากที่เบสเนี่ยเรียนด้วย iPad นะคะ ไม่ได้ใช้กระดาษจดแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยเบสพูดไปในคลิปเปิดถุงช้อปปิ้งแล้วว่าเบสค่อนข้างจะผิดหวังกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของ Sanrio นะคะ เหตุผลเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นกระดาษรายงานแล้วอ่ะมันควรจะเป็นไซส์ A4 อะค่ะ ไม่ใช่เป็นไซส์แบบ B5 ไซส์เดียวกับสมุดอะเวลาคนเลือกซื้อเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้สมุดหรือกระดาษรายงาน ถ้าไม่พลิกดูหรือดูไม่ละเอียดเนี่ยอาจจะส่งผลให้ซื้อผิดได้นะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนบุคคลของเบสเนาะจากที่เบสใช้งานจริงๆมาแบบ เบสใช้งานกระดาษรายงาน Sanrio เนี่ยมาเป็นเวลา ไม่ต่ำกว่า10 ปีได้เลยเอาจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่แบบใช้มาตั้งแต่สมัยอยู่มหาลัยแรกๆแล้วอะค่ะ จนตอนนี้เนี่ยอายุแบบ20กว่าๆแล้วจน20ปลายๆแล้วอะจนแบบ รู้สึกถึงพัฒนาการของเขาจาก A4 มาจนถึงตรงนี้อะค่ะเบสก็จะชอบตัว A4 มากกว่าเนาะ อ่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวทีละลายที่เบสซื้อมาละกันนะคะ ในปี 2022 นี้ ก็อ่ะเริ่มจากลายนี้ก่อนละกันค่ะ เป็นลาย Little Twin Star Kiki Lala เนาะ ราคาของเขาเนี่ยจะ เท่ากันหมดทุกอันเลยนะคะ ก็คือจะเป็น เนี่ย85 บาทนะคะ ถามว่าใช้ทำอะไรได้ก็ใช้งานเหมือนกระดาษรายงานทั่วๆไปเลยค่ะ ในหนึ่งเล่มเขาเนี่ยเขาจะมี2ลายด้วยกันนะคะ ทุกแบบเลยเนาะ อันนี้หน้าปกเขาเป็นแบบกิกกี้ลาล่ากอดดาวอยู่นะ อันนี้สีสันสดใสนะคะ ดูเป็นพาสเทลพาสเทลเนาะ เปิดมาชึบเราจะเจอกับลายแรกของเขาค่ะ ลายแรกเขาเนี่ยก็จะมีกิกกี้ลาล่าอยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ และข้างบนก็จะเป็นแบบเป็นดาวแบบนี้เนาะ ลายที่2ค่ะทุกคนเปิดมาด้านหลัง อันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมนะคะ ที่แบบ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลายชัด ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นลายแบบลางๆนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากมาย เพราะว่าเกือบจะทุกคอลเลกชันเลยเขาก็จะออกแบบมาสไตล์แบบนี้นะ อันนี้อันแรกนะคะ ลายที่2ขอเป็น My May ก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไป Little Twin Star อีกอันหนึ่งนะ สำหรับ My Melody นะคะ เขาก็จะมาเป็นคอลเลกชันเหมือนกับ Under the Sea ค่ะ จะมีหอยมีอะไรพวกเนี้ยบ่งบอกถึงความเป็นทะเล ซึ่ง เท่าที่เบสดูก็คือเหมือนจะเป็นลายเดียวกับ Little Twin Star เลยนะคะ เปิดมานี่ทุกคนอันนี้ลายแอบสวยนะคะ เป็น My Melody จะเป็นสีชมพู แล้วก็จะมีตัว My Melody เขาอยู่ตรงนี้นะ อู้ทุกคนอันนี้คุ้มมากเพราะว่า2ลายเนี่ยจะได้ลายที่ชัดทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าเหลืองนะ และที่สำคัญคือมีตัว My Melody อยู่ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกัน ก็จะมีนี่1 2 3 นะคะ เฮ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้ชอบนะคะ ชอบมากๆเลย <laughs> ลายนี้แอบเปิดดูแล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ ต่อไปค่ะคือลายนี้ค่ะ เป็นลาย Little Twin Star นะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิม ตัวปกเนี่ยเขาจะมีความแบบพาสเทลนะคะ เป็นสีแบบออกฟ้าม่วงชมพูตามสไตล์ของ Little Twin Star เขาเนาะ ด้านในลายแรกค่ะ โอเค ก็ยังคงคอนเซ็ปต์ Little Twin Star นะ มีความกระดาษเป็นชมพูชมพูอมม่วงม่วงนะคะ แล้วก็ตัวลายเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีความพาสเทลพาสเทลแบบอ่อนๆหน่อย ส่วนลายที่2เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบบางๆนะคะ บางๆปกติแบบนี้ ก็สวยงามนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปดูได้นะ มันมีหลายลายเนาะ มันมีลาย Hello Kitty มีลายอื่นอีก ว่าตอนนี้เบสก็ชอบ 3 ลายนี้ก็เลยซื้อมาแค่ 3 ลายนี้นะคะ มาลองใช้งานดูก่อน เอาไว้ทำสรุปสอบในกระดาษ เอาไว้จดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ ไซส์ของเขาเนี่ยจะเป็นไซส์เท่ากับตัวสมุดทั่วๆไปเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เบสจะต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรอีกค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย